สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ map Arena Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอน base The Ture Limit นะครับผมนะเป็น base ที่ก็มีนานแล้วแหละแต่ว่าออกจากค่อนข้างที่จะยากไปหน่อยแล้วก็ ซึ่งที่ผมจะมาสอนวันนี้เนี่ยคือ map ใหม่ครับผมนะจะเป็น map ล่าสุดเลยที่ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กันนะผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนกันซึ่งวิธีผ่านเนี่ยผมไปเอามาจาก คนอื่นมานะผมนะซึ่งผมไปเจอมาผมไปเลื่อน YouTube มาเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็มันขึ้นมาให้ผมดูก็เลยดูซะหน่อยนะผมนะ สุดท้ายว่ามันผ่านได้จริงๆนะผมเป็นวิธีที่
โอเคผมมา
เข้าใจง่ายนะผมนะ แล้วก็มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นนะผมแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วยสำหรับ ตัวที่ต้องเอาไปครับผมตัวแรกก็คือเดลต้าผม Guardian แล้วก็ตัวต่อไปครับผม Pyro นะผมนะตัวนี้ แล้วก็ต่อไป Beacon นะผมตัวนี้จะเป็น support ของทีมนะผมแล้วก็ Spitter จะเป็น support ของทีมเหมือนกัน จริงๆถ้าเป็นใน Master แบบนี้คือออกจะเป็น damage ซะส่วนใหญ่นะผมนะ ต่อไปก็ผม Tactician ที่เป็นตัว damage แบกของเราแล้วผมแล้วก็ Hitman ก็จะเป็นตัวที่เราจะมาใช้ในวันนี้ ก็เรามาดูในส่วนของ map กันเลย แล้วก็ไปที่โต๊ะ ที่เราจะเลือกเล่นกันเลย map ที่เราจะเล่นก็คือ โดนภาษาไทยไปเรียบร้อยแล้วผมนะแล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง ออกจากการเข้าถึงนะผมนะมันแบบมันเขียนอย่างนี้ภาษาไทยแปลก็มาโหมด Master เราจะเรียกคนเดียวได้นะผมนะแล้วก็กดเริ่มกันเลย เอาละทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ใน map กันเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ใน map แบบนี้เนี่ยศัตรูจะออกมาได้ทั้งหมด 2 ทางนะผมนะก็คือทางนี้แล้วก็ทางนี้ ซึ่งนี่ก็คือบ้านของเราบ้านของเราอยู่ข้างล่าง
ตอนแรงไม่อยากเล่นหัวร้อน
อย่างแรก step แรกก็ผมวางPyro ของเราวางนี้เลยนะผมนะ
ไม่ใช่หรอกเป็นแรง
ลงให้มุมที่สุดนะผมวางให้มันชิดมุมเข้าไปเลย
อะไรวะ
หลังจากนี้ step ต่อไปครับผมเราจะวางเดลต้าเลย
เสียงวาโลโคตรดัง
นะครับผมนะเพื่อ
ไอ้โคตรเบาพูดผิด
ให้เดลต้าของเราได้ฟาร์มจนถึงเรียกว่าสามารถสู้กับบอส wave สุดท้ายได้เลยนะผมนะ
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยใช่
เดลต้าของเราอ่ะตอน wave 80 ของเราจะทำได้ไม่ได้200,000เลยนะผมนะซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลย ก็ตอนนี้เราเก็บตังค์รอไปก่อน ผมขอพูดนิดนึงนะผมนะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราวาง Pyro แล้วเนี่ยแล้ว
พูดแค่ประโยคเดียวเองตอนภาค
Pyro มันทำการหลุดหรือว่าซอมบี้หรือว่าวอยเนี่ยมันหลุดไปนะผมนะซึ่งเรื่องนี้ก็
ที่ภาคสุดท้ายพูดเดอะวอลอะไร เดอะวอลไม่ได้
อาจจะลำบากนิดหน่อยครับผมถ้าเกิดการหลุดเนี่ยแล้ว
พูดประโยคเดียวเอง
wave
ทั้งเรื่อง
มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมนะแนะนำให้เริ่มใหม่ ก็คือพอโหลดปุ๊บใช่ไหมก็กดปุ่ม restart แล้วก็วางมุมให้มุมที่สุดนะผมนะ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ยโดยการวางมุมที่สุดนะผมนะ คือพวกวอลพวกนี้เนี่ยจะแต่ว่าไม่สามารถที่จะ
ตัวละครทั้งหมดพูดประโยคเดียวตัวร้ายเดอะวอลตัวเดียว
หลุดมาได้เยอะนะครับผมนะ ซึ่งพวกตัววอยที่หลุดมาเนี่ยก็จะโดนเดลต้าของเราเก็บไปแล้วผมช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเสียวๆหน่อยนะครับผมนะ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเดลต้าของเราเนี่ย damage มันจะพอหรือเปล่าว่าชาร์จพอชาร์จเต็มปุ๊บมันก็กลับไปน้อยลงชาร์จเต็มปุ๊บกลับไปน้อยลงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ซึ่งผมลืมอาจจะพูดมากไปหน่อยหรืออธิบาย step ต่อไป step ต่อไปผมนะให้เรามาที่ตัว Hitman ของเราเลย แล้วก็คุณสังเกตตรงพื้น map นะผมนะมันจะมีช่องนี้ใช่ไหมให้เราวางครับผม มานี่คือช่องที่เป็นสีขาวใช่ไหมให้เรามาตรงเส้น ตรงกลางใช่ไหมลงมาหนึ่งช่องครับผมแล้วก็เลี้ยวขวามา จากนั้นเราขึ้นมานิดนึงนะผมนะขึ้นมาตรงนี้ให้เราวาง Hitman ทับเส้นตรงกลางเลยก็ได้นะผมนะวางทับเส้นตรงกลางไปเลยหรือว่าคุณจะวางตรงนี้ก็ได้นะผมนะ
แต่สีขาว
นั้นเราวาง Hitman ไปเลยหลังจากนั้นเราจะอัพ Hitman นะผมนะให้ไปถึงเลเวล
ต้องเป็นแบบ professional ดูแบบ
4ซึ่งจะปลดล็อก
ความเป็น
ability ในการ
มัน
ทำให้ศัตรูที่เลือดน้อยเนี่ยหายไปเลยนะผมนะ
มีคำเรียกของมันอยู่
แล้วก็ Hitman ของเราจะใช้ลูกซองนี้ด้วยยิงได้ไป 20 แล้วก็ทะลุเพราะว่ามันเป็นลูกซองโอเค
ใช่ ใช่มัน มีคำเรียกของมัน
อันนี้เราก็รอไปก่อน
มีเสน่ห์
เพื่อ
มันไม่ดูแบบ
ให้
เป็นชายที่มีประสบการณ์
มีตังค์เยอะพอที่จะอัพ Hitman ได้
หน้า
เราตั้งถึงเรียบร้อยแล้วก็กดอัพกันเลย อันนี้ Hitman ของเราจะยิงลูกซองได้แล้วเรียบร้อย ซึ่งตัวนี้จะช่วยมากๆเลยนะผมในส่วนของ wave 20 ที่มันจะ เสก เรียกว่าวอยตัวใหญ่ออกมา ก็จังหวะนี้ผมนะให้เรามาวาง ตัว Spitter กันเลย วางข้าง Pyro นะผมจากนั้นเราก็วาง Technician ช่างถัดไปอีกช่องหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้นะผมนะหลังจากนี้เราก็จะอัพ ตัวของช่างไป2เลเวลนะผมให้ช่างเราเป็นเลเวล2ก็จะได้โดรนออกมา ซึ่งส่วนต่อไปเนี่ย เราจะต้องอัพตัวของ Pyro ของเรานะผมนะไป2เลเวลเช่นกัน เราได้ Pyro เลเวล2เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ step ต่อไปนะผมนะเราจะ ให้เราทำการอัพตัวของช่างนะผมมาเป็นเลเวล3ก็เก็บตังค์กันไปยาวๆครับผม ตอนนี้เราได้ช่างเลเวล3เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะทำการอัพ Spitter ตัวของเราเนี่ยไปจนถึงเวล5แล้วนะผมนะคือ เราจะอัพตัว Spitter เนี่ยเป็นเลเวล5เลยนะผมนะ อัพกันยาวๆเลยครับผมนะตอนนี้บ้านของเรายังเรียกว่ายังกันไหวอยู่เดี๋ยวตั้งเราก็ยังแบกไว้อยู่นะผมนะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะได้Spitter เลเวล6มาแล้วเอ้ยเลเวล5นะผมนะฉะนั้นเรามีตังค์เราก็อัพไปเลย Spitter ของเราเนี่ยจะทำการตี40 damage แล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow อย่างมากเลยนะผมนะซึ่ง step ต่อไปเนี่ยเราจะต้องมาที่ตัว beacon ของเราเบคอนอะไรสักอย่างเลยพูดผิดเยอะเลยนะผมนะ ให้เรามาที่ตัวของ Technician นะผมนะไม่ใช่หยิบขึ้นมานะให้มาตัว Technician ที่เราวางไว้แล้วเนี่ยแล้วก็ มองตรงมุมแดงๆนะผมนะจากนั้นเราก็วางตัว beacon ของเราลงไปเลย แล้วก็อัพตัวของ beacon ของเราเนี่ยไปถึงเลเวล3เลยนะผมนะหลังจากนี้เราทำการอัพตัวของช่างของเราเนี่ย ก็อัพเป็นเลเวล5ก็ step ตอนนี้เราก็วาง beacon อะไรอะไรมันแปลไทยแล้ว มันงงๆนะผมมาไปอ่านเฉยเลย <laughs> เราก็ได้ beacon level 3เรียบร้อยแล้ว ส่วน step ต่อไปของเราจะทำการอัพช่างของเราเนี่ย ช่างเทคนิคเนี่ยอัพเป็นเลเวล5ไปเลย มันจะโจมตีได้แบบแรงแบบ โคตรโคตรแรงเลยนะผมนะ ช่างได้แล้วเรียบร้อยก็ อัพได้แล้ว หลังจากนี้นะผมนะให้เราวางช่างเพิ่มอีกตัวแล้วก็อัพเป็นเวล5เลย ซึ่งจุดที่เราจะวางผมมาตรงระหว่างมุม beacon กับช่างของผมแล้วก็วาง ช่างไปจากนั้นก็อัพไปยาวๆนะผมนะ ผมแนะนำให้มา standby ตรงเดลต้านะผมนะหรือว่า ถ้าเกิดเจอพวกบอสตัวใหญ่ๆออกมาเนี่ยแล้ว ยังไงดีอ่ะ คือถ้าเกิดมันหลุดมาเนี่ยหรือว่าแบบพวกฐานตรงนี้มันเอาไม่อยู่นะผมนะซึ่ง เราอยากจะให้มันเดินเดลต้าก็แล้วแต่นะผมนะหรือว่าเราจะกด skill เพื่อให้เดลต้าของเราเนี่ย ไม่ต้องเสียค่า damage สะสมไปนะผมนะคือทำการเก็บสะสมไว้หรือไม่ก็ถ้าใครขยันก็กดไปเลยนะผมนะ กดตั้งแต่หน้าบ้านศัตรูมาเลยก็ได้นะผมนะ นี่เรามาถึง wave 59ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง wave นี้เราจะผ่านไปได้อย่างสบายๆนะผมนะ แต่ว่าตรง wave 60จะมีปัญหานิดนึงนะผมนะ ซึ่งถ้าเราอยากผ่าน wave 60 แบบ ก็เราต้องกด skill เดลต้านะผมนะ เพื่อให้บอสอีกตัวหนึ่งมันตาย ตรงนี้บอสตายเรียบร้อยแล้วมาแซนตายตรงเดลต้าแล้วก็กด skill ไปนะผมนะบอสอีกตัวจะโดนลบไปหายไป แล้วก็บอสอีกตัวจะโดนฐานตรงนี้ยิงให้หายไปนะผมนะ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนการอัพช่างเราก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะผมนะอัพช่างต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เราได้ช่างมาแล้ว 2 ตัวนะผมนะซึ่งเป็นเวล5ทั้ง 2 ตัวเลย ต่อไปแล้วผมนะเรามาที่ตัว Pyro ของเรานะผมจากนั้นก็อัพ Pyro ของเราให้เป็นเวล5เลยนะผมนะ ผมแนะนำให้กด skill ตอนที่ว่ามีพวกตัวใหญ่ๆออกมาผมให้เรากด skill ให้มันหายไปแล้วผมนะ tower ของเราจะได้ ไม่เหมือนกับไม่มีภาระมากเกินไปนะผมนะแล้วก็ทำตามแผนเดิมนะผมเราจะทำการอัพตัวของ Pyro นะเป็นเวล5เลย โอเค ตอนนี้เราได้ไฟเมดเป็นเอ้ยไม่ใช่ไฟเมดเราได้ Pyro เป็นเลเวล5เรียบร้อยแล้ว step ต่อไปนะผมนะให้เรามาตรงที่ว่างๆนี้นะผมนะแล้วก็ระวางช่างไปเลยตรงหัวมุม นั้นเราจะอัพช่างให้กลายเป็นเลเวล5เลยนะผมนะ ซึ่งหลังจากนี้นะผมนะเราจะทำการแบบอัพไปเรื่อยๆนะผมนะแล้วก็ ส่วนใครแบบอยากจะรู้อนาคตนะผมนะเราทำการวางช่างนี้ไปเลยก็ได้นะผมวางเผื่ออนาคตไปเลย หลังจากนี้ผมให้เราทำการอัพช่าง2ตรงนี้ผมเป็นเลเวล5นะผมนะแล้วก็พวกถ้าเกิดเจอพวกตัวหลุดออกมาเนี่ยให้เรากด skill นะผมนะกด skill ของเดลต้าไป เพื่อไม่ให้เดลต้าของเรานั้นโดน เรียกว่าโดน damage มากเกินไปนะผมนะ วันนี้เราถึง wave 79 wave 79แล้วเราก็มีต่าง up ไปเลยนะผมนะตัวจุดนี้คือ เรียกว่ารอบินรอชนะเลยก็ได้นะผมนะแต่ว่า มีตังก็อยากใช้นะผมนะมีตังก็อยากใช้ แล้วก็กด up ไปนะผมนะตอนนี้คือ skill อะไรนี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วผมนะเพราะว่าบล็อกของเราจะออกมาเลือด210,000นะผมนะซึ่งเดลต้าของเรายังไงก็ชาร์จทัน ก็นี้บอสเราออกมาแล้วนะผมนะก็คือแมสซี่บอยใส่เกาะนะผมนะก็เซนมาสเตอร์จะมีใส่เกาะด้วย ก็ตอนนี้นะผมเรามาดูค่าพลังของเดลต้ากันก่อนนะผมนะตอนนี้ก็อยู่ที่180,000 180,000ตอนนี้90,000เลยเรียบร้อยแล้วผมนะก็ถ้าเกิดยิงพวกนี้ยิงไปแล้วเลือดมันต่ำกว่าก็คือ GG แล้วผมนะเราชนะเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็เป็นเรื่องของรอจนกว่าบอสจะเดินมาแล้วก็สิ้นชีพไปนะผมนะซึ่ง ถ้าเกิดใครดวงดีพอแล้วผมสามารถกด skill ได้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะผมนะก็ เดลต้าของเราชาร์จมา200,000เลยเรียบร้อยแล้วนะผมนะบอสเดินมาแล้วก็จะโดน เดลต้าของเราบูดดูดเข้าไปเรียบร้อย โอ้ก็จะ base ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ base Ture Limit ก็จริงๆผมได้ไปแล้วแหละก็เลยไม่ได้อีกรอบก็เคยทำคลิปสอนนู่นไปเมื่อนานมากแล้วแต่ว่าคลิปนั้นใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไป nerf ไฟ mage แล้วก็ไป nerf ทางช่างของเราด้วยแถมยังเพิ่มความโหดกับศัตรูอีกก็ซึ่งเครดิตนะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันซึ่งคลิปของเขาเนี่ยเป็นคลิปที่ทำ map แบบนี้ไว้ผมเป็น Base to Limit ในโหมด Master ก็เขาทำไว้แล้วผมนะผมก็เลยเอาคลิปของเขามาทำให้แปลว่าเป็น ทำให้มันเป็นวิธีเป็นขั้นเป็นตอนนะผมเพราะว่าในคลิปนั้นเขาอาจจะทำแค่แบบให้เห็นว่ามันผ่านได้นะผมแต่ว่าคลิปนี้ทำออกมาเพื่อให้แบบเป็นขั้นเป็นตอนว่าจะได้สอนผ่านได้นะผมนะก็จะมีประมาณนี้ผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมนะกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมของครับ